คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หูวันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเจอคุณหมอขออนุญาตนั่งเลยนะคะ
เอาเลย
คือเมื่อคืนมีเรื่องค่ะคือเพื่อนไปปาร์ตี้มานะคะแล้วก็แบบแอบไปมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันแล้วเขาเครียดมากเลยค่ะแล้วเอิญเนี่ยก็พยายามช่วยเพื่อนนะว่าแบบเอ๊ะมันเป็นยังไงจะต้องดูแลกันยังไงนะคะซึ่งในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือแบบมีเยอะมากแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเชื่อได้เชื่อไม่ได้นะคะวันนี้แบบได้เจอคุณหมอเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเลยค่ะอย่างแบบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยค่ะจริงๆเป็นโรคไหมคะคุณหมอหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรักษาได้หรือเปล่าแล้วถ้าหากว่าแบบเป็นแล้วอ๋อค่ะ
ครับ โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวทีละคำถามทีละคำถาม
ได้เลยค่ะ
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหมอตอบให้หมดเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เอิญสงสัยอะไรเอิญถามมาได้เลยจ้ะมา
อยากรู้ค่ะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจริงๆเป็นโรคไหมคะแล้วมันมีอะไรบ้างคะถ้าภายใต้ชื่อเนี้ยค่ะ
ครับ โอเค ที่เอิญถามมาเมื่อกี้ตรงเลยนะครับ
ค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แน่นอนเป็นโรคติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แต่คำว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยสมัยก่อนเราจะคิดแบบว่าแค่หญิงชาย
อา
นะครับ มีการสอดใส่กันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
เรานับหมดนะครับโอเค อันที่หนึ่งคือมีการสอดใส่อวัยวะเพศนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความหลากหลายมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายนะมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักนะ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงนะครับนะเอาอวัยวะเพศถูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการทำ oral sex นะครับ
ค่ะ
การใช้นิ้วมือ
อืม
นะครับ การใช้เซ็กทอยพวกนี้ถือว่าเป็นเพศสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งโรคเนี่ยมันสามารถติดต่อได้นะจากการกิจกรรมที่หมอเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเช่นหนองในแท้
อืม
หนองในเทียม หรือว่าโรคที่เรารู้จักกันดีเช่น
อืม
HIV นะครับ
ค่ะ
มีซิฟิลิส ตอนนี้ประเทศไทยเป็นเยอะมากนะครับ
อืม
HPV
อืม
นี่คือเป็นโรคที่ก่อทำให้เกิดเป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งปากมดลูกก็ได้นะครับ มะเร็งทวารหนักก็ได้นะครับ
อืม
บางชนิดนะ HPV ทำให้เป็นโรคหูดก็ได้
โอ้
นะครับ นี่ยังไม่รวมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นไวรัสตับอักเสบก็ถือว่าเป็นเหมือนกัน เพราะพวกนี้มันติดต่อกันได้
ค่ะ
หรือว่าโรคเริมอย่างเงี้ยก็ใช่
งั้นเรามาเข้าช่วงจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่กันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะ อยากรู้ว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย เป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะถ้าเราแบบรู้จักวิธีแล้วก็แบบวงจรของโรคนะคะโอ้โฮเดี๋ยวก็หายสบายมากจริงไหมคะ อา
หมอคิดว่าไม่ใช่อ่ะยังมั่วอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพอเราเป็นโรคขึ้นมาเนี่ยเราต้องมาติดตามการรักษานะครับ โอเคจริงๆแล้วโรคบางโรคเนาะรักษาหายนะครับ ไม่มีอาการ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า โรคบางโรคเราต้องมาติดตามการรักษานะครับ
อืมอืม
นี่ยังไม่รวมถึงว่าเราได้รับเชื้อครั้งใหม่ เราก็อาจจะเป็นใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นว่า
ค่ะ
ไม่กังวลเลยคงไม่ใช่อ่ะนะครับ ยังไงเราก็ต้องมีความ
อืม
ตระหนักและตระหนกในเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับหมอใช้คำนี้ดีกว่าเผื่อเผลอตัวเผลอใจไปอีกครั้งหนึ่งไงเพราะนั้นเราต้องมีสติตลอดนะครับ
อืม อืม ข้อที่2นะคะจริงไหมคะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจะมีอาการมาให้เราเห็นก่อนเลย
โอ้อันนี้ก็มั่วอีกแล้วนะครับ
อืม
บางทีนะพอเราได้รับเชื้อมานะครับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางอย่างจะแสดงอาการ
ค่ะ อา
แต่บางอย่างเนี่ยเขาจะหลบอยู่ในร่างกายเราซุกซ่อนไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ระหว่างที่เขาซุกซ่อนอยู่เนี่ยเขาสามารถไปสู่ต่อคนอื่นได้
โอ้โฮ
นะครับโรคบางโรคหมอยกตัวอย่าง HIV แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เราได้รับเชื้อมาเนี่ยนะครับ ระยะที่เราตรวจไม่เจอโรคนะ
ค่ะ
ครับอาจจะนานได้ถึงปีหนึ่งแต่ในช่วงเวลา1ปีนี้เนี่ยเราสามารถเผยแพร่ไปให้คนอื่นๆได้นะครับหรือว่าอย่างเชื้อ HPV แล้วกันพอเราได้รับมาปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มรับกว่าจะถึงระยะที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะครับกินระยะเวลา10ปี
อื้อฮือ
เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยนะครับอันนี้ในผู้หญิงนะ ผู้ชายรับเชื้อมาผู้ชายยิ่งไม่แสดงอาการเข้าไปใหญ่
โอ้โฮน่ากลัวมาก
นะครับ และผู้ชายเนี่ยไม่สามารถคัดกรองได้ด้วยเราไม่สามารถเอาไม้ไปป้ายๆนะที่ของผู้ชายได้แล้วตรวจเจอเชื้อนะครับข้อมูลยังไม่มี
ค่ะ อื มๆ มาต่อคำถามต่อไปเลยนะคะ
ครับ
จริงไหมคะว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบที่มีคู่นอนคนเดียวเลยนะคะหรือว่าจะนอนแบบหลายคนนะคะ
<laughs>
ล้วนเสี่ยงเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับ
อ๋อ
คือหมอว่างี้ ระหว่างที่เรามีคู่นอนคนเดียวนะครับอาจจะแยกหลายกรณีหน่อยนะโอเคบางทีเราไม่รู้เลยว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ อา ก็จริง
นะครับยิ่งในภาวะปัจจุบันเนาะนะครับเหมือนสังคมเปิดกว้างมากขึ้นหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์ทางเพศมาก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีเชื้อหรือว่าอีเวนต์แม้แต่ตัวเราก็อาจจะมีเชื้อก็ได้นะ
อืมอืม
ดีที่สุดก็คือตรวจคัดกรองก่อนนะครับว่าตัวเองมีหรือเปล่าคู่นอนของเรามีหรือเปล่านะครับ
จริงไหมคะที่ว่าถ้าเราไม่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยคู่ของเราอะก็ไม่เป็นเหมือนกันเออ
ต้องบอกว่าไม่จริงนะครับ
ค่ะ
คืออันแรกก่อนอาจจะแบบดูเขินๆหน่อยเนาะ เราป้องกันแต่เผื่อว่าณวันนั้นเนี่ยแฟนไปเผลอตัวเผลอใจนะครับเขาก็อาจจะได้รับเชื้อมา
อืม เราไม่มีทางรู้เลยอะ
นะครับอันนี้คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับคือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางชนิดนะครับอาจจะได้รับมาโดยไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ อา
ไวรัสตับอักเสบ B-boy นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเวลาไปทานอาหารร่วมกันนะครับก็อาจจะได้รับเชื้อมาก็ได้
ค่ะ โอ้โฮ
แฟนเราไปกินข้าวไปกินนั่นนู่นนี่ได้รับเชื้อมามีเพศสัมพันธ์กับเราเขาก็อาจจะ ส่งเชื้อมาถึงเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ต่อไปนะคะจริงไหมคะที่ว่าเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยหายเองได้
อันนี้จริงหมอยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเชื้อ HPV
ค่ะ
นะครับพอร่างกายได้รับเข้ามานะ 80-90% นะฮะหายเอง
อ้อ
หายเลยเหมือนก็เป็นเหมือนเชื้อไวรัสเหมือนเราเป็นหวัดเนี่ยครับ
ค่ะ
รับเชื้อมาปุ๊บร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันเราดีเชื้อหายไปได้อย่างไรก็ดีมีอีกตั้ง 20% เนาะที่เชื้อยังอยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อ๋อ
พยายามตรวจคัดกรองและการ check up ตลอดนะครับว่าเราเนี่ยได้รับเชื้อแล้วเชื้อมันหายไปไหมครับ
การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันทำให้เป็นแบบมะเร็งปากมดลูกได้เลยค่ะ
ก็จริงส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
99% ของเชื้อ HPV เนาะจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่เขาก็มีรายงานนะคนที่โสดไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยนะครับก็ยังมีโอกาสการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแม้ว่าจะเจอน้อยมากก็ตามเพราะฉะนั้นหมอก็อยากเชิญชวนทุกคนนะให้เอิญบอกเพื่อนด้วยนะครับ ว่าถ้าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะครับก็ควรจะตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับซึ่งสมัยนี้เนี่ยเขามีแบบเอาไม้เนี่ยตรวจเองแต่สุดท้ายต้องเอากล่องนี้เนี่ยมาส่งให้ที่แลบนะครับสามารถทำได้
อา
ในคนที่แบบว่าไม่อยากมาเจอคุณหมอและการเขินอายนะครับนะก็สามารถยังตรวจได้อยู่คืออย่างนี้เวลามาตรวจภายในเนี่ยนะครับหมอไม่ได้ตรวจแค่มะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวหมอยังตรวจคลำมดลูกนะมีมดลูกโตหรือเปล่ามีซีสต์หรือเปล่าตกขาวเรามีผิดปกติอะไรไหมนะครับรวมถึงได้พูดคุยกันด้วยนะ
เขินอายอืม อย่างนั้น ค่ะ ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันจ้ะ
อาจริงไหมคะที่คนที่ติดเชื้อ HPV อะค่ะจะมีอาการแบบให้เราได้รู้ตัวก่อนเสมอค่ะจริงไหมคะ
โอ้อันนี้ไม่จริงเลยนะครับ เพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยสามารถหลบอยู่ในร่างกายของคนใดคนหนึ่งได้นานนะครับกว่าที่จะแสดงอาการนะมีงานวิจัยนะบอกว่าตั้งแต่ได้รับเชื้อนะครับจนถึงเป็นมะเร็งเนี่ยกินเวลา10
อืม
ปี
คือกว่าจะรู้ตัว
ใช่ครับเพราะนั้นระยะระหว่าง10 ปีนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อ้อ
สิ่งที่ควรจะทำนะครับคือมาตรวจเช็คจะให้คุณหมอตรวจให้ตรวจเชื้อ HPV ถ้าสมมุติว่าเจอเชื้อปุ๊บเราจะได้ทำการดูแลรักษาได้ครับ
ค่ะ จริงไหมคะว่าถ้าเราเนี่ยเคยตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วไม่จำเป็นต้องตรวจอีก
<laughs> อันนี้ไม่จริงไม่จริงอย่างที่บอก
อา ค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเรารับใหม่ได้เสมอตราบใดที่เรายังมีกิจกรรมเนาะ
เออ ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองครับจะมีภาวะซ่อนเร้นละกัน
อืม
ที่ยังตรวจโรคไม่เจอ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจบ่อยๆนะครับตรวจประจำปี
ค่ะ อืม
ตรวจประจำ6 เดือนถ้าเรามีความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยครับ
อืมอันนี้อยากจะเป็นคำถามปิดท้ายเลยแล้วกันนะคะอยากจะให้แบบย้ำจริงๆเลยค่ะว่าการไปตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยคือมันเจ็บแล้วมันก็อายมากด้วยจริงๆไหมคะคุณหมอ
ครับ ก็จริงนะครับบางคนก็จะเขินอายหน่อยบางคนไม่เคยมีประสบการณ์การถูกตรวจภายในเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ลดความกลัวได้คือเรามาทำพูดคุยกันความเข้าใจกันก่อนว่า
อืม อืม
เวลาจะมาตรวจภายในเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะครับเรื่องของการตรวจภายในก็เหมือนกันนะครับถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะลดความกังวลนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนจะเจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยเจ็บแล้วนะครับคุณหมอเขาจะมีเครื่องมือไซส์เล็กๆนะครับในคนที่ยังไม่เคยคลอดลูกเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าสุดท้ายนะถ้ากลัวจริงๆนะ ตรวจเอง
อืม
นะครับตรวจ self sampling เนาะเหมือน ATK น้องสาวแต่อย่าลืมนะฮะ
ค่ะ
ผลไม่ได้ออกที่บ้านนะยังไงก็เอากล่องนี้เนี่ยนะครับส่งมาที่แลบนะครับเพื่อทำการตรวจและแปลผลให้ครับ
อืม สุดท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณหมอฝากถึงเพื่อนเอิญแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสาวๆแล้วก็อีกหลายคนมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะทั้งเรื่องของการป้องกันแล้วก็เรื่องของการรักษาค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ หมอต้องบอกอย่างนี้ขอจริงๆขอฝากแค่2อัน
ค่ะ
อันแรกคือครับป้องกัน ตอนนี้สมัยนี้เนาะเราคงไม่ได้ห้ามและเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แต่อยากให้มีการ มีเพศสัมพันธ์อย่างเหมาะสมนะครับป้องกันให้ปลอดภัยนะอันที่1ป้องกันอันที่2ครับตรวจคัดกรอง
อืม
จะไม่ว่าจะมาตรวจเองหรือว่าจะมาหาคุณหมอตรวจเนี่ยนะครับอย่าได้เขินอายย้ำอีกทีนะฮะแค่2อันเท่านั้นอันที่1ป้องกันอันที่ 2คัดกรองครับ
ค่ะ อืมแค่นี้นะคะเราก็ลดโอกาสเสี่ยงแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีมากขึ้นแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอโอฬาริกมุสิกวงศ์มากๆเลยนะคะคือได้ความรู้ไม่ใช่แค่เอิญเอาไปบอกเพื่อนได้อย่างเยอะมากๆนะคะแต่ว่าเชื่อว่าสาวๆแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้เทคนิคในการดูแลตัวเองแล้วก็ห่างไกลโรคด้วยกันค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ